สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมีเคล็ดลับนะคะ หญิงใช้เทคนิควิธีนะคะ หญิงใช้ครีมกันแดดยังไงนะคะ ให้หน้าขาวใสกันน้ำกันเหงื่อไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้หญิงจะมาแนะนำนะคะครีมกันแดดที่หญิงใช้เป็นประจำนะคะ ทาได้ทั้งหน้าและผิวกายนะคะ นี่เลยนะคะ ฟาร์มาเพียวนะคะ Daily Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ผลิตภัณฑ์กันแดดทั้งผิวหน้าและก็ผิวกายนะคะ เป็นโลชั่นสูตรน้ำกันแดดนะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ อย่างใครนะคะ ที่ออกกำลังกายว่ายน้ำนะคะ ทาทุกชั่วโมงได้เลยนะคะ เนื้อเขาจะมีผลิตภัณฑ์เป็นสีแบบขาวๆขุ่นๆนะคะ ทุกคน กลิ่นหอมแบบอ่อนๆหญิงใช้แล้วใช้ดีมากเลยนะคะ หาซื้อได้ตามแบบร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะ หรือใครแบบหาไม่เจอบางสาขาบางร้านขายยานะคะ ร้านขายยาแบบหมดก็สั่งซื้อที่เพจ Facebook Instagram ฟาร์มาเพียวได้เลยค่ะกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็ซึมซาบเร็วนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะลดการอักเสบของผิวแบบที่คล้ำเสียนะคะ ฟื้นฟูผิวขั้นสุดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะคะทุกคนใช้กับทุกสภาพผิวได้เลยนะคะ ไม่แบบแพ้ง่าย ไม่ทำให้ผิวแพ้ง่ายนะคะ เขามี UVA แล้วก็ UVB นะคะ แล้วก็ ป้องกันแสงจาก blue light แล้วก็อินฟราเรดจากแสงไฟนีออนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีแบบอะโลเวล่านะคะ แล้วมีวิตามินอ e นะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใสลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ ไม่อุดตันต่อผิวนะคะ กระชับรูขุมขนนะคะ เดี๋ยวหญิงจะทาให้ดูเลยนะคะทุกคน วันนี้หญิงยังไม่ได้ทาครีมอะไรเลยนะคะทุกคน เขาจะซึมซาบเร็วมากเลยนะคะทุกคน ทาลงไป หอมเห็นไหมคะ เขาจะแบบแป๊บเดียวแห้งไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็ทาได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ราคาน่ารักสะพายกระเป๋านะคะทุกคน ทาลงไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เนี่ย น่าจะได้แบบได้ความแบบนุ่มชุ่มชื้นฉ่ำเงามาระดับหนึ่งนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป ใครไม่สะดวกก็อย่างที่หญิงบอกไปข้างต้นนะคะ สั่งที่ Facebook Instagram Facebook Page เขาในฟาร์มาเพียวได้เลยนะคะทุกคน เป็นแบบเวชสำอางนะคะ ดีมากๆนะคะ ดีต่อผิวนะคะทุกคน กระชับรูขุมขนเห็นไหมคะ ผิวที่ได้ก็อย่างเงี้ย กันแดดด้วย กันน้ำกันเหงื่อดีมากๆ สำหรับใครที่ชอบออกกำลังกายว่ายน้ำนะคะ แบบทาทุกๆชั่วโมงทั้งหน้าผิวหน้าผิวกายดีมากเลย พกพาตัวเดียวดีมากๆเลยค่ะ แบบซองก็มี แล้วก็แบบขวดก็มีดีมากเลยนะคะ ครีมอันนี้นะคะ แบบต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เป็นคราบเห็นไหมคะทุกคน เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ อยากสนับสนุนให้คนไปซื้อไปตำเลยนะคะทุกคนดีมากๆผิวดีมากๆแล้วก็ใช้ดีกันแดดนะคะหญิงแนะนำเลยตัวนี้ดีมาก แล้วไม่ทำให้หน้านะคะอุดตันแล้วก็ลดการอักเสบของผิวที่ผิวแบบคล้ำเสียหรือไม่คล้ำจากแดดหรือแบบลดการอักเสบของผิวอะค่ะที่แบบแพ้ง่ายๆดีมากๆใครที่แพ้ง่ายหรือผิวบางๆเนี่ยใช้ดีมากๆเลยนะคะ หญิงมีข้อมาแนะนำนะคะสำหรับการใช้กันแดดไม่ว่ากันแดดผิวหน้าหรือผิวกายเราต้องใช้ก่อนออกแดด20นาทีนะคะ ทุกๆครั้งเลยก่อนออกแดดออกจากนอกบ้านออกแดด20นาทีแล้วถ้าเกิดใครนะคะที่ชอบว่ายน้ำอะไรให้ทาทุกๆชั่วโมงนะคะ จะดีมากเลยผิวก็จะไม่คล้ำเสียไม่ไหม้จากแดดนะคะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ เคล็ดลับนะคะที่หญิงใช้เนี่ยนะคะกันแดดฟาร์มาเพียวนะคะว่าหน้าขาวใสเป็นโลชั่นสูตรกันน้ำกันเหงื่ออย่างใครชอบออกกำลังกายหรืออะไรคะทาได้ทั้งผิวหน้าผิวกายนะคะหาซื้อได้ตามที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปหรือใครไม่สะดวกนะคะจิ้มเข้าไปใน Facebook Page นะคะหรือ Instagram ของฟาร์มาเพียวนะคะหาซื้อได้ในราคาน่ารักสบายกระเป๋านะคะแบบซองหรือก็แบบขวดก็ได้นะคะทาได้ทั้งหน้าและผิวกายอยากให้ทุกคนไปซื้อไปตำนะคะดีมากๆเลยค่ะของดีต่อบอกต่อเพราะหญิงใช้แล้วนะคะจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอดเป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะกลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย